ถ้านึกถึงนาฬิกา G-Shock หลายๆคนอาจจะนึกถึงนาฬิกาสีดำหรือสีที่มีเข้มๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้ว G-Shock มันจะมาด้วยกันหลากหลายสีสันมากๆ และถ้ารุ่นไหนนะครับมีสีสันที่จัดจ้านหรือสีสันที่สดใสเนี่ยมักเป็น Limited Edition ครับ เหมือนกับนาฬิกาที่ผมได้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูในวันนี้ เป็นนาฬิกา Limited Edition ที่มีการ collab กันระหว่างบริษัท Casio และศิลปินฮิปฮอประดับโลกชาวอินโดนีเซียนะครับ Rich Brian กับนาฬิการุ่นนี้ครับเจ้า GA สองหนึ่งศูนย์ อาร์ บี นั่นเองนะครับ บอกเลยความประทับใจแรกที่ผมได้จับนาฬิการุ่นนี้นะคือ นาฬิการุ่นนี้มีความดีอย่างหนึ่งคือสีสันที่เขาใช้ครับ สีสันที่เขาใช้เนี่ยไม่ใช่สีที่เป็นสีเขียวและสีชมพูนะ แต่พื้นผิวครับ รุ่นนี้พื้นผิวของเขาเนี่ยนะครับจะไม่ใช่สีแบบด้าน ปกติแล้วถ้าเป็น Limited Edition หลายๆรุ่นจะใช้สีแบบด้าน แต่รุ่นนี้ในความคิดเห็นของผมเนี่ยมันจะเป็นสีกึ่งด้านแล้วก็กึ่งแวว พอเป็นกึ่งด้านและกึ่งแววแบบนี้มันจะสกปรกได้ยากกว่าสีแบบด้านครับ มันทำให้เราสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ มันสามารถเก็บสะสมก็ได้ แล้วก็สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้นั่นเอง นี่คือสรุปให้นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าเรื่องนาฬิกานั้น ผมอยากให้เพื่อนๆทุกท่านได้ดูอุปกรณ์ก่อนว่ารุ่นนี้ได้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ เพราะว่าเป็น Limited Edition นั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยที่อยากให้ดูคือกล่อง กล่องของเขานะครับจะเป็นกล่องสีขาวดำแบบนี้เลย ที่มีสีขาวดำก็เพราะว่านะครับเขาอ้างอิงถึงโลโก้ค่าย 88rising ที่ Rich Brian อยู่นั่นเองนะครับ และด้านบนจะมีการเซ็นลายเซ็นของ Rich Brian นะครับ และกล่องเนี่ยเห็นไหมจะมีแค่สีขาวดำเท่านั้น และด้านหลังครับตรงนี้จะเป็นรหัสรุ่นของนาฬิกา แล้วก็จะมีป้ายภาษาไทยให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นสินค้านำเข้าจากบริษัท ซี เอ็ม จี นะครับ นี่คือกล่องของเขา และต่อมาครับเพื่อนๆ คือกล่องโลหะ กล่องโลหะก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะดูเรียบๆนะครับ นี่คือกล่องด้านในของเขา คราวนี้ครับมาดูที่นาฬิกากันเลยดีกว่า ผมอยากที่เน้นนาฬิกานิดนึง เพราะว่านาฬิกาน่ะมีความสวยงามมากจริงๆครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูรหัสของนาฬิกาก่อน สำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับ รหัสรุ่นคือ GA สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ บี สาม เอ ดี อาร์ รหัสโมดูลเครื่องคือ ห้าหกหนึ่งหนึ่ง นะครับ อาร์ บี ตรงท้ายตรงนี้นะครับ คือชื่อซีรีส์ย่อมาจากคำว่า Rich Brian นั่นเอง และขีดสามด้านหลังหมายถึงนาฬิการุ่นนี้จะมีสีเขียวซะส่วนใหญ่นะครับ และราคาเปิดตัวครับ รุ่นนี้นะครับวางจำหน่ายในประเทศไทยครั้งแรกเนี่ยราวๆประมาณปลายปีเอ่อเดือนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ กับราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ราคาในปัจจุบันนี้เท่าที่ผมดูนะ ราคามันจะอยู่ในเรทประมาณ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ จนถึง ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ โอเค คราวนี้มาดูที่สีสันกันก่อนเลย สีสันรุ่นนี้นะครับ ไม่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกอุปกรณ์รถแข่งหรืออุปกรณ์ทางการทหาร แต่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบเนี่ยมาจากกีตาร์ตัวโปรดนะครับ ซึ่งเป็นความหวังแล้วก็ความฝันของ Rich Brian นั่นเอง และเพื่อนๆดูนะ พอมีการใช้สีแบบสีเขียวโฟมทะเลนะครับ หรือ Sea Foam Green แล้วก็ด้านในตรงนี้จะใช้เป็นแบบสีชมพูแซลมอนหรือ salmon pink เนี่ย ผมว่ามันเข้ากันได้มากๆเลย ตัวอักษรก็จะใช้เป็นแบบสีชมพูแซลมอนเช่นกันนะครับ แล้วเพื่อนๆดูนะ พอมีการใช้หน้าปัดสีขาวแบบนี้ เฮ้ยผมว่ามันเข้ากัน มันมีความกลมกลืนกันระหว่าง สาม สี สีขาว สีชมพู แล้วก็สีเขียว มันกลมกลืนได้เป็นอย่างดีเลยแหละนะครับ และรุ่นนี้โชคดีอย่างหนึ่ง เขาให้หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอแบบ Positive แอล ซี ดี มันทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่าย และสังเกตบนเข็มนะ มันจะมีระบบพรายน้ำอยู่ ดังนั้น รุ่นนี้ก็จึงเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถดูเวลาได้ง่ายทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน ขออนุญาตปิดไฟครับ แต่ปิดไฟจะเป็นแบบนี้เลย ไฟรุ่นนี้นะครับจะเป็นไฟแบบ Super Illuminator นะครับ สามารถสว่างได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า วินาทีจนถึง สาม วินาที ข้อสังเกตครับ รุ่นนี้จะไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติด อ่า นี่คือในส่วนของไฟของนาฬิการุ่นนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆดูงานดีไซน์ของเขาอีก นี่ครับ วัสดุนะครับ กระจกจะเป็นกระจกแบบ mineral คือกระจกแข็งสามารถทนทานต่อรอยขีดข่วนได้ ในส่วนของตัวเรือนทั้งหมดตรงนี้นะครับ จะทำมาจากเรซินทั้งกรอบแล้วก็สายเลยนะครับ นี่เห็นไหมสวยมาก แล้วเพื่อนๆดูที่รัดสาย รุ่นนี้ที่รัดสายก็ให้มาเป็นสีชมพูเอ่อแซลมอนเช่นกันนะครับ นี่ผมว่ามันสวยนะ รุ่นนี้ในความคิดเห็นของผมคือมันเหมือนกับศิลปะบนผืนผ้าใบที่เรียกว่าของสะสมนั่นเองนะครับ มันสามารถนำไปสะสมได้ นี่ครับ ฝาหลัง ฝาหลังของนาฬิการุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบ stainless steel สามารถกันน้ำได้มากถึง สองร้อย เมตรด้วยกัน และรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ Case in Thailand คือประกอบในประเทศไทย แล้วก็เครื่องจะเป็นเครื่อง Japan Move ทำในประเทศญี่ปุ่น สายจะเป็นแบบสายที่สามารถถอดเปลี่ยนสายได้ง่ายนะครับ และนี่คือด้านหน้าของเขาอีกครั้งหนึ่ง สังเกตอย่างหนึ่งนะ รุ่น GA สองหนึ่งศูนย์ เนี่ย หรือ หรือที่เขาตั้งฉายาว่า Casio เนี่ยนะครับ มันจะเป็นโมเดลที่มีความบางและขนาดไม่ใหญ่มาก ขนาดกำลังกระทัดรัด เพื่อนๆดูความบางของเขา แล้วเพื่อนๆดูด้านข้างมุมด้านข้างส่วนนี้เห็นไหม ไอตัว marker นี่นะครับ พอเป็นขีดยาวแบบนี้ มันให้ความรู้สึกที่แบบดูมีมิติ ดูสวยงาม แล้วพอเป็นสีชมพูแบบนี้ มันยิ่งดูเวลาได้ง่ายเลยแหละนะครับ คราวนี้มาดูด้านข้างนี่ครับ เนื่องจากรุ่นนี้ใช้ระบบ Carbon Core Guard Structure หรือโครงสร้างแบบคาร์บอนไฟเบอร์ มันทำให้นาฬิการุ่นนี้นะครับมีความบางมาก รุ่นนี้จากบนลงล่างนะครับมีความบางเพียงแค่ สิบเอ็ดจุดแปด มิลเท่านั้น ถือว่าบางมาก และนาฬิการุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเลยคือประมาณ ห้าสิบเอ็ด กรัม และเวลาที่ใส่บนข้อมือจะเป็นแบบนี้เลยครับ ถ้าถามผมว่ามันเหมาะกับใครนะ ผมคิดว่าคนที่ข้อมือรู้ตัวว่าข้อมือขนาดใหญ่อยากให้ไปใส่ลองใส่ดูก่อนว่าใส่แล้วเข้ากับข้อมือหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใครข้อมือขนาดเล็กจนถึงข้อมือขนาดกลาง ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะเลยทีเดียวนี่นะครับ และต่อมาครับให้ดูขนาดหน้าปัดกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับขนาดหน้าปัดนะครับ มันจะมีขนาดหน้าปัดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าจุดสี่ มิลเท่านั้นนะครับ ก็เป็นนาฬิกาที่ขนาดหน้าปัดกระทัดรัดนั่นเอง คราวนี้ครับเพื่อนๆครับ เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันพื้นฐานกันบ้างดีกว่าอ้อก่อนจะเข้าสู่ฟังก์ชันพื้นฐานให้ดูฟังก์ชันเด่นของโมเดล GA สองพันหนึ่ง ก่อน นอกจากระบบคาร์บอน Carbon Core Guard Structure แล้วนะ เพียงแค่กดไฟครับ ปุ่มไฟตรงนี้ค้างไว้แล้วกดปุ่มซ้ายล่าง มันจะเข้าสู่โหมดการเลื่อนเข็มทันที นี่คือฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันเด่นของเขานั่นเองนะครับ สังเกตทางซ้ายมือตรงนี้จะมีหน้าที่ในการบอกวันในสัปดาห์ ถ้าใครอยากได้นาฬิกาที่สามารถบอกวันในสัปดาห์ได้รุ่นนี้เหมาะสมนะครับ ตรงนี้นะครับ และต่อมาฟังก์ชันพื้นฐานครับ กดโหมดหนึ่งครั้ง ก็จะเข้าสู่ ดับเบิลยู ที หรือ World Time ครับ นาฬิการุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกได้มากถึง สามสิบเอ็ด โซนเวลา และยังมี stopwatch ครับ นาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้ และ ที เอ็ม อาร์ ครับ timer นาฬิการุ่นนี้สามารถนับเวลาถอยหลังได้ และรุ่นนี้นะครับจะมีการตั้งปลุกนะครับ รุ่นนี้มาดูการตั้งปลุกกันนะ เมื่อกี้เขียนว่า เอ แอล หนึ่ง คือการตั้งปลุกครั้งที่หนึ่ง ถ้าผมกดปุ่มขวาล่างครับ การตั้งปลุกครั้งที่สอง รุ่นนี้มันสามารถตั้งปลุกนะครับได้มากถึง ห้า ครั้งด้วยกัน เห็นไหม ตั้งปลุก เอ แอล ห้า แล้ว และถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น เอส ไอ จี ครับ คือการตั้งเตือนรายชั่วโมง มา test เสียงการตั้งปลุกกันดีกว่าครับเพื่อนๆ นี่กดปุ่มขวาล่างตรงนี้ นี่คือเสียงการตั้งปลุกนะครับ ก็จัดว่าเสียงการตั้งปลุกเนี่ยค่อนข้างที่จะดังเลยทีเดียวนะครับ โอเค กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อออก นี่คือฟังก์ชันพื้นฐานทั้งหมดของนาฬิการุ่นนี้นะครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปเลยแล้วกันว่ารุ่นนี้มันมีจุดดีแล้วก็จุดเด่นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือมันเป็น limited edition ที่จับมือกับ Rich Brian นะครับ เป็นเหมือนกับศิลปะนะครับ เป็นเหมือนกับผลงานศิลปะ เป็นเหมือนกับของสะสมที่น่าสะสมมากๆ สีสันแบบนี้นะครับ นานๆ G-Shock จะออกมาสักครั้งหนึ่ง ถ้าใครชอบสีแบบนี้ผมว่าน่าจัดนะครับ แบบสวยเลยนะครับ และข้อสังเกตครับหรือข้อด้อยนะครับ นาฬิการุ่นนี้ฟังก์ชันเนี่ยยังเป็นฟังก์ชันแบบพื้นฐานอยู่ แล้วก็รุ่นนี้นะครับใช้โมเดล GA สองพันหนึ่ง ซึ่งไม่มีระบบพลิกข้อมือไฟติดนะครับ ถ้าใครอยากได้พลิกข้อมือไฟติด ผมว่าไปมองรุ่นอื่นดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครอยากได้นาฬิกาบางๆ สวยๆ แล้วก็เป็น limited edition เนี่ย ผมว่ารุ่นนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะใครเป็นแฟนของ Rich Brian หรือค่าย eighty-eight rising ผมว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้ละกัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะเอานาฬิกาสวยๆแบบนี้มารีวิวให้อีกแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ